สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวอันน้อยนิด <laughs> ซึ่งพยายามขุดแล้วนะครับผมแต่ก็เฮ้ย บอกไว้ก่อนถือว่าเป็นข่าวสำคัญนะครับอ่าทั้งสองคนเลยนะครับสองคนคือใครคนแรกอาร์ด้ากือแลที่สถานะในทีมตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ แล้วก็มีของดานี่เซบายอสด้วยที่เมื่อลงไปเล่นผลงานดีตอนนี้สโมสรจะตอบแทนด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันทั้งสองคนนี่แหละผมว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับยิ่งด้วยอาร์ด้ากือแลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดนะมัน โดนใจมากนะครับแล้วก็แบบมันต้องเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับอาร์ด้ากือแลต้องให้น้องเขาแบบนี้นะครับแล้วก็มีข่าวของสนามซานติอาโกเบเนเบลด้วยนะครับมันไปพ่วงกับบอลโลกปี สองพันสามสิบ นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวปี สองพันสามสิบ เนี่ย ซานติอาโกเบเนเบลนะฮะจะเป็นสนามแข่งนัดชิงบอลโลก นะไปดูกันนะฮะว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ บอกแล้วน้อยนิด <laughs> แต่มีรายละเอียด <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะฮะมีรายละเอียดข่าวเยอะอยู่นะครับอ่ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับไปขุดข่าวมาเนี่ย <laughs> เพื่อเป็นแฟนชุดขาวจริงๆนะคือข่าวมันมันน้อยนะครับแต่ผมก็พยายามที่จะหามาเพื่อที่จะให้แฟนชุดขาวเนี่ยอัปเดตข่าวทันเนาะว่าตอนนี้สโมสรไปถึงไหนแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่น ขอพาไปเริ่มที่ตาราง นะครับก็หลังจบแมตช์ที่หกนะครับใน ยู ซี แอล รอบ League Phase ไปนะครับผมตอนนี้เรอัลมาดริดก็อยู่อันดับที่ยี่สิบนะครับ คือก่อนหน้านี้ยี่สิบสี่นะวันนั้นชนะไปนะครับผมก็ขยับขึ้นมาแล้วก็อันที่จริงอ่ะขยับขึ้นมาถึงสิบแปดเลยนะ แต่ว่านะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี่แหละก็มีการแข่งนะฮะที่เหลือของรอบหกอ่าของรอบนี้นะครับผมเป็นนัดที่หกนี่แหละนะครับก็ทำให้มาดริดตอนนี้นะฮะในสัปดาห์นี้จบไปที่อันดับยี่สิบนะครับ อย่างที่บอกนะครับน่าจะเพย์ออฟ แน่นอนเฮ้ย แต่อย่าคิดมากนะเพราะว่าอะไรเรามีเพื่อนด้วย <laughs> ดูนี่ นี่นี่ซิตี้ บาเยิร์น นะครับดอร์ทมูลนี่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้น <laughs> เออนะครับนี่ดูเปเชดิ ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยคือ ก่อน ก่อนแข่งนัดที่หกเนี่ยเปเชก็อยู่ตรงนี้นะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็เราอ่ะอยู่ที่ยี่สิบสี่ อ้าวเดี๋ยวนะขอปรับตัวนิดนึงเหมือนทำไมตัวเองมันลอยยังไงไม่รู้ อ่ะโอเค เมื่อกี้วางผิดตำแหน่งไว้นิดหน่อยนะครับผมนั่นแหละผมเลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าเก็บได้อีกสองเกมก็คือหกแต้ม นะครับหกแต้มมาบวกตรงนี้ อืม เอาจริงนะคือ ถ้าพูดตามความเป็นจริงเนี่ยผมว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่หนึ่งในแปด แต่ถ้าแบบ สิบเอ็ด สิบ อะไรประมาณเนี้ย ไม่แน่นะเว้ยคือต้องมารอดูอีกทีอะนะครับเพราะว่าอะไรทุกคนลองดูนะ คะแนนของเราเนี่ย ห่างจากอันดับแปดไม่กี่คะแนนเอง ใช่ไหมแต่แต่นะครับมันมีแต่นี่แหละตรงที่ว่ามันต้องมีแข่งอีกสองเกม นะครับเมื่อแข่งอีกสองเกมมันก็ต้องรอดูผลคู่อื่นด้วยอ่ะคือถ้าอยากไปใกล้เคียงมากสุดนะครับผมต้องไปลุ้นให้ข้างบนเขาอะ สะดุด ซึ่งก็ถือว่ายากมากนะฮะ แล้วทีมเนี่ยหนึ่งในแปดเนี่ยมีหนึ่งทีมที่เราต้องแข่งกับเขาคือ Blast อันดับเจ็ดนะครับ เห็นไหม เออผมโห <laughs> ผมบอกว่าเราอ่ะต้องเก็บให้ได้ทั้งสองเกมคือ Blast นะครับกับทาง Red Bull Salzburg แต่ Red Bull Salzburg เนี่ย อ่ะพูดตามตรงอ่ะไม่น่าจะรอดนะครับเนาะถ้าเจอเราอีกเกมหนึ่งแล้วก็เขาไปเจออีกเกมหนึ่งอ่ะก็ไม่น่าจะรอด แต่ Blast เนี่ย ประมาทไม่ได้คือเอาจริงประมาทไม่ได้สักทีมอ่ะอีกสองเกมอ่ะต้องเก็บให้ได้ว่ะหกแต้ม มาถึงขนาดนี้แล้ว นะครับ ไม่รู้จะมีแบบปฏิหงปฏิหารหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าแบบ ทีมข้างบนเขาสะดุดกันรัวๆอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วมันเด้งขึ้นไปอยู่หนึ่งในแปดโอ้โหคือมันจะเป็นความโชคดีมากๆนะเพราะว่าอะไรไม่ต้องไปเพย์ออฟแล้วถ้าไปเพย์ออฟเดี๋ยวก็ต้องไปเย่าเยือนอีกเพิ่มอีกสองเกมรวมทั้งหมดนะฮะในรอบ league phase เนี่ยก็เป็นสิบเกมเยอะเกิน เหนื่อย ไม่ใช่ไม่ใช่นักเตะเรา <laughs> เปล่าเปล่านักเตะก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังมีอีกหลายถ้วยที่ต้องแข่งอยู่นะแต่ก็ถ้ามันไปเพย์ออฟจริงก็ไม่ได้แปลกใจเพราะว่าเราคิดอยู่แล้วนะครับว่าคงได้ไปเพย์ออฟนะครับแต่ตอนนี้ก็ขยื่นขึ้นมาอ่าเรียกว่าขยื่นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะครับมาอยู่ในอันดับที่ยี่สิบ เนาะอ่ะโอเคขอพาไปเริ่มที่อาร์ด้ากือแลกันก่อนเลยนะครับผมก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่แฟนชุดขาวชื่นชอบมากนะครับในตัวน้องเขาตอนนี้คือฟอร์มดีมากเนี่ยได้ลงมาเมื่อไหร่นะครับอาจจะไม่หวือหวาขนาดนั้น แต่พอช็อตสำคัญสำคัญหรือว่าช็อตที่เป็นประตูแกทำได้ ยิงได้ ยิ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็คือชุดนี้แหละนะครับผมยิงไปหกประตูอะนะโอ้โหสุดยอดนะครับปีนี้ก็เริ่มยิงนะเริ่มยิงแล้วนะครับอ่ะลองมาดูเนื้อข่าวตัวนี้ก่อนนะครับก็คือโรมาโน่เนี่ยออกมารายงานนะครับถึงสถานะที่เปลี่ยนไปนะครับของอาร์ด้ากือแลนะครับเปลี่ยนไปยังไงนะฮะมาลองฟังกันนะครับเขาบอกว่าอาร์ด้ากือแลนะครับถือเป็นนักเตะที่แตะต้องไม่ได้หรือ untouchable ของเรอัลมาดริดไปแล้วนะครับในเวลานี้นะฮะมาดริดเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไงดีมีความสุขกับผลงานนะของอาร์ด้ากือแลมากและอาร์ด้าเนี่ยก็มีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่และไม่คิดเลยที่จะย้ายออกจากทีมไม่ว่าจะยืมนะฮะหรือว่าจะขายขาดนะครับเรอัลมาดริดนะครับถือว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของโปรเจกต์นะฮะร่วมกับคาร์โล อันเชลติ เฮดโค้ชเนี่ยแหละนะครับแล้วก็แม้แต่กระทั่งนะฮะหรืออนาคตก็ตามอ่าเขาโยงไปด้วยนะครับ <laughs> คือโรมาโน่เชื่อไหมใส่ชื่อชาบีอลอนโซด้วยคือเขาบอกว่าถึงแม้แต่กระทั่งอนาคตถ้าจะมีการปลดหรือว่าจะมีการที่อันเช่หมดสัญญาเนี่ยแล้วมีชาบีอลอนโซเข้ามาซึ่งเป็นเต็งหนึ่งเนี่ยอาร์ด้ากือแลจะเป็นนักเตะ untouchable ที่อยู่ในทีมแน่นอนไม่ว่าโค้ชคนไหนก็จะรักก็จะชอบแน่นอน <laughs> แฟนชุดขาวรักมากๆนะเป็นสมบัติที่หวงมากๆตอนนี้ผมว่าไม่รู้ดิคือคือก็เข้าใจนะครับว่าไอ้ตัวรุกของเราเนี่ยมันก็เยอะเนาะแล้วก็ในตำแหน่งกองกลางเนี่ยก็แข่งกันเยอะมากนะฮะแต่ผมผมผมว่านะวันหนึ่งอาร์ด้ากือแลเนี่ยจะได้ขึ้นมาเป็นแบบถ้าไม่ตัวจริงไปเลยอ่ะก็คือผู้ท้าชิงลำดับที่หนึ่งที่จะมาแข่งกับตัวจริงนะครับแต่ตอนนี้อาจจะต้องแบบสร้างบารมีอ่าสร้างผลงานให้ตัวเองไปก่อนนะครับซึ่งทิศทางบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือเห็นแล้วอวยแบบนี้ <laughs> ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะดีทุกเกมอ่าบางเกมก็เล่นไม่ดีก็มีนะครับแต่มันต้องดูองค์ประกอบโดยรวมนะบางทีอ่ะทั้งทีมแหละไม่ดีนะครับนักเตะก็อ่ะก็พ่วงความไม่ดีด้วยอะไรแบบนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่น้องได้ลงนะครับผมว่าเล่นดีมากกว่าไม่ดีและแฟนๆชุดขาวนะฮะก็น่าจะคิดเห็นเหมือนกันว่าน้องเนี่ยมีความสามารถมากแล้วก็เล่นดีด้วยนะครับคือถ้านะ <laughs> บอกไว้เลยนะครับถ้าแฟนๆชุดขาวไปเห็นข่าวที่ไหนสื่อไหนประเทศไหนเขารายงานบอกว่าอาร์ด้าคือแลเตรียมตัวย้ายนะไปอยู่กับทีมนู้นทีมนี้นะหรือว่ายืมอะไรแบบนี้นะครับเต้าทั้งหมดบอกไว้ก่อนออกตัวไว้เลยไม่รู้ว่าอนาคตจะทัวร์ลงหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจแบบนี้นะว่าเต้าไว้ก่อนนะครับอ่ะแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องราวของดานี่เซบายอสกันต่อนะครับผมคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ เซอร์ไพรส์นะครับคือโอ้โหจำได้ไหมในช่วงต้นฤดูกาลนะครับมีข่าวว่าแบบเฮ้ยไม่แน่นะอาจจะถูกปล่อย นะครับเพราะว่ากองกลางมันเยอะแล้วไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่าแล้วก็เซบายอสมีความงองแงด้วยแบบ มีข่าวว่าแบบเฮ้ย ไปดูแบบไอ้แมตช์ที่เบติสเตะด้วยเอ๊ไปเชื่อมโยงกับเบติสหรือว่าจะกลับไปที่เดิมวะนะครับแต่สุดท้ายก็ยังอยู่ที่นี่นะครับและตรงนี้น่าจะเป็นการย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งณผลงานเวลานี้ของดานี่เซบายอสนะครับสื่อรีเลโมนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับปิดประตูไปแล้วนะฮะการออกจากทีมของดานี่เซบายอสนะฮะแล้วก็มาดริดเนี่ยพึงพอใจกับพฤติกรรมนะก็คือนิสัยใจคอรวมถึงฟอร์มการเล่นของเซบายอสด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะสำหรับความอดทนนะสโมสรขอบคุณเซบายอสนะฮะสำหรับความอดทนตลอดที่ผ่านมานะครับแล้วก็ไม่ย้ายไปไหนแล้วก็ตอนนี้ได้ลงฟอร์มก็ดีนะครับในตอนนี้นะครับทีมมองว่าเขาเป็นหนึ่งในกำลังที่มีความสำคัญมากนะครับผมกับทีมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ย เป็นไปอย่างผ่อนคลาย เขาบอกว่า เซบายอสเนี่ยก็คือตอนนี้อายุยี่สิบกว่าเลยไหมถ้าผมจำผิดยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วคืออนาคตอะถ้ายังอยู่กับทีมก็จะไปถึงระดับเป็นนักเตะซีเนียร์อะไรแบบนั้นแต่ตอนนี้ความที่ ทำให้ห้องแต่งตัว แบบมีความสุขทำให้ห้องแต่งตัวเนี่ยมีแบบ เขาเรียกว่าไงมีการพูดคุยบรรยากาศที่ดีอะเซบายอสเป็นหนึ่งในนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยนั้นนะครับผม แล้วก็ส่วนเรื่องอ่าอายุสัญญานะครับหรือว่าสัญญาของเขาเนี่ยเพิ่งต่อนะฮะเซบายอสเพิ่งต่อสัญญาไปถึงปีสองพันยี่สิบเจ็ดนะครับผมยัง เอ่อถ้ามองมุมนี้ผมว่ายังไม่ต้องต่อก็ได้ นะคือ ถ้าอยากรอดูสุดๆนะครับรอดูจนจบฤดูกาลเนี่ยว่าฟอร์มจะเป็นยังไง คือบางทีอ่ะครึ่งฤดูกาลแรกดีอ่ะแล้วครึ่งฤดูกาลหลังอ้าวทำไมแตกต่างจากครึ่งฤดูกาลแรกแบบนั้นอะไรแบบนี้ก็มีนะครับผมนั่นแหละผมเลยคิดว่าลองดูไปก่อน สังเกตนะฮะเก็บสถิติ stat ของเซบายอสนะครับผมแล้วก็ดูไปจนจบฤดูกาลนี่แหละถ้าดีอ่ะอาจจะต่ออีกสักปีสองปีอันนี้ก็ไม่เสียหายนะครับหรือดีไม่ดีอ่ะไปต่อแบบปียี่สิบหกอ่าสองพันยี่สิบหกก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับแต่ ต้องมารอดูที่ทางอีกทีเพราะว่าเมื่อฟอร์มดีมาปุ๊บ ดีไม่ดีนะมีทีมสนใจ นะครับผมและคิดว่าเซบายอสอาจจะแบบอยากไปเป็นตัวหลักที่อื่นอะไรแบบนี้ นะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีข่าวกับทีมไหน นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่สโมสร ยังเห็นนะศักยภาพคุณค่าของเซบายอสนะครับแล้วก็เขาทำได้ดีด้วยอันนี้ต้องยอมรับจริงนะครับและปิดท้ายด้วยสนามซานติอาโกเบนาเบลกันหน่อยนะครับผมอันนี้ก็ ต้องบอกว่า นี่ผมขอเริ่มตรงนี้ก่อน นะฮะผมขอเริ่มตรงนี้ก่อนว่า ทีมชาติไม่ใช่ทีมชาติดิประเทศสเปนนะครับโปรตุเกสและโมร็อกโกเนี่ย นะครับจะเป็นเจ้าภาพนะเจ้าภาพร่วมนะครับในฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ และเห็นไหมเขียวๆเนี่ย ได้จนได้นะฮะซาอุดิอาระเบียนะครับผมจะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันสามสิบสี่ หรือว่าอีกสี่ปีต่อจากนั้น นะครับ ซึ่งนะฮะหนึ่งในสนามที่จะเล่นนะฮะใน บอลโลกเนี่ยก็มีซานติอาโกเบนเบลนี่แหละนะครับแต่นะเขามีการแบบเอาสนามที่เป็นจุดเด่นหลักๆของแต่ละประเทศรวมไปถึงแบบศักยภาพอะไรแบบนี้ด้วยของสนามนะครับที่จะเอามาใช้ในนัดชิงบอลโลกปี สองพันสามสิบ นะฮะและหวย ไปออกที่ซานติอาโกเบร์นาเบวและเขาบอกว่าอาจจะเป็นตัวเลือกเดียวด้วยซ้ำ เพราะว่าดูจากปัจจัยหลายๆประเทศแล้วสนามซานติอาโกเบร์นาเบวมีเทคโนโลยีมี ปริมาณมีขนาดที่สามารถรองรับจำนวนของคนดูได้นะครับเป็นการรายงานของสื่อการูเซลเดปอร์ติโบนะครับผมเขาบอกว่าซานติโกเบร์นาเบวนะครับเป็นตัวเลือกเดียวนะครับที่แท้ true <laughs> ที่แท้จริงเลยนะฮะ ในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ รอบชิงชนะเลิศนะครับโดยเป็นการยืนยันจากสหพันธ์ฟุตบอลสเปนหรือ อาร์ เอฟ อี เอฟ โอ้โห แน่นอนละ คือถ้าเป็นการยืนยันจาก อาร์ เอฟ อี เอฟ แล้วเขามีการประกาศแบบนี้ ผมว่า เก้าสิบเก้า อ่ะ เลื่อมๆแล้วอ่ะอีกนิดเดียวจะรอให้รอแค่แบบสื่ออื่นเอาไปเล่นซึ่งสื่ออื่นที่ว่าเนี่ยก็เอามาเล่นละหนึ่ง <laughs> นะครับผมว่าเป็นไปได้อย่างมากนะครับผมที่ซานติอาโกเบร์นาเบวเนี่ยจะได้เป็น เจ้าภาพนะครับหรือว่าเป็นสนามนะในนัดชิงนะครับผมว่า สุดว่ะคือรายได้ผมว่ากินเต็มนะฮะ มันไม่ได้มีเพียงแค่แบบเอามาใช้นัดชิงเท่านั้นนะคือนัดอื่นอ่ะมันก็มีนะครับผมมันต้องมาใช้ด้วยกันนี่แหละ ซึ่งบางคนก็ถามว่าโหพี่สามประเทศเนี่ยโมร็อกโกนะฮะโปรตุเกสแล้วก็สเปนเนี่ยทำไมไปใช้ทั้งสามประเทศอย่างแรกนะครับมันเป็นการจับจับมือความร่วมมือนะครับมันมีหลายอย่างนะครับมันมีเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจมันมีเรื่องเกี่ยวกับแบบ ความ fever ในประเทศอะไรแบบนี้ด้วยนะครับรวมไปถึงแบบการเงินเนี่ยอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากนะครับซึ่งสามประเทศเนี่ยติดกัน คือไม่ต้องแบบบินไปไหนห่างกันมากอะไรแบบนี้นะครับยิ่งโมร็อกโกเนี่ยอยู่ข้างใต้นะฮะของทางสเปนเลย นะก็ง่ายนะฮะต่อการที่จะแบบขยับเขยื้อนไปแต่ละที่ ไปเล่นที่นู่นที่นี่นะครับแล้วก็ไม่ชนกันด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็แบบเวลาแบบมีแมตช์เวลาเดียวกันมันก็แบบสนามมันก็ห่างกันมันก็สะดวกสบาย นะครับผมอ่ะมารอดูกันนะครับปีนี้สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอีกหกโอ้ยอีกหกปี อีกนาน นะครับผมแต่ช่วงนี้เดี๋ยวก็จะได้เจอแบบเดี๋ยวจะมีบอลยูโรใช่ไหมมีบอลเนชั่นส์ลีกอะไรแบบนี้เนาะหมายถึงทัวร์นาเมนต์บอลโลกเอ้ยทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะนะ นะครับเดี๋ยวก็ค่อยมาตามกันนะครับอ่ะไปแถมข่าวนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็เปิดตัวอีกแล้ว เขาบอกว่าเนี่ย Adidas นะครับเปิดตัวเสื้อโปโลนะครับผมแจ็คเก็ตและก็ hood นะฮะอ่ะอันนี้เป็นโปโลก่อนคอกลมนะ คอลเลกชัน Trefoil เห็นเห็นโลโก้ไหมอ่าเนี่ยแจ็คเก็ตแต่แจ็คเก็ตแม่งสวยว่ะ เนี่ยทุกคนดู อืม คือไม่ผิดหวังแน่ถ้ามีคนซื้อจริงดูนี่ภาพรวมนะฮะ คือ hood ก็สวยเสื้อคอกลมก็สวย ไม่รู้จะขายในไทยหรือเปล่า แต่ผมอยาก อยากได้แจ็คเก็ตมากอะแต่น่าจะแพงอะนะฮะดูจากแบบ detail ดูจากแบบลักษณะแบบนี้ โหแพงหูฉี่เนี่ย <laughs> นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวอันน้อยนิดสำหรับวันนี้นะฮะก็พยายามนะฮะขุดข่าวมาให้เป็นแฟนชุดขาวเพื่อจะได้อัปเดตข่าวทันนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใน Madrid Talk on Friday นะช่องสมตัววัยรุ่นชุดขาวนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัดกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับพูดผิดพูดถูกประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ